ค้นหาความลับพระมาลาทองคำค้นหาความลับกรุวัดราชบูรณะนะครับ ข่าวการพบพระมาลาทองคำโบราณของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่อาจถูกโจรกรรมไปจากวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วถูกนำไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์อาเซียนอาร์ตมิวเซียมนครซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ก่อให้เกิดกระแสการหวงแหนโบราณวัตถุของชาติมากขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง แน่นอนว่าสิ่งที่หลายคนคงอยากจะรู้ก็คือเรื่องราวของพระมาลาที่เกี่ยวพันกับวัดราชบูรณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์เมื่อคราวที่กรุงแตกและมีการขนสมบัติออกไปเป็นจำนวนมาก โดยที่จำนวนไม่น้อยถูกส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ โดยการเอาไปขาย ทั้งนี้เนื่องเพราะในบรรดากรุมหาสมบัติโบราณล้ำค่าของไทยนั้น กรุวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็คือแหล่งที่มีทรัพย์สินอยู่มากที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้ ย้อนรอยวันกรุงแตกนะครับ แล้วก็ถึงวันกรุแตกด้วย ในราวปีพุทธศักราช 2499 ขณะที่กรมศิลปากรกำลังบูรณะวัดราชบูรณะ ก็ปรากฏว่ามีคนร้ายลักลอบเข้าไปขุดกรุ ต่อมาก็มีการรวบรวมของมีค่าในกรุวัดราชบูรณะทำบัญชีขึ้นไว้ เฉพาะที่ทำด้วยทองเงินนาคเพชรนิลจินดาจำนวนนะครับ 2,121 ชิ้น ชั่งน้ำหนักได้ 1,919.5 กรัม ส่วนพระพุทธรูปสำริดพระพิมพ์เนื้อชิน เครื่องสังคโลก เครื่องเคลือบดินเผา มีมากจำนวนนับไม่ถ้วน จากนั้นก็ได้มีการติดตามเอาเครื่องราชูปโภคทองคำที่คนร้ายขโมยไปได้คืนกลับมา รวมแล้วเฉพาะทองคำน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 100 กิโลกรัม พลอยหัวแหวนทับทิมน้ำหนัก 1,800 กรัม แก้วผลึกชนิดต่างๆ 1,050 กรัม ลูกปัดเงินกับทับทิมปนกันหนัก 250 กรัม ส่วนพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่มีอยู่หลายสิบองค์ พระปั้นทองและก็เงิน2กระสอบข้าวนะครับ นายลิเกษมสังอายุ 78 ปี หนึ่งในทีมขุดกรุโบราณสถานวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2499 ได้ร่วมกับเพื่อนๆอีก 20 คน เข้าไปที่บริเวณโบราณสถานวัดราชบูรณะ ซึ่งขณะนั้นก็มีสภาพเป็นป่ารกชัฏมาก ขาดการดูแล ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กรมศิลปากรเริ่มบูรณะ ตนกับเพื่อนๆช่วงนั้นต้องการพระเครื่องเก่า จึงตัดสินใจเข้าไปขุดกรุที่พระปางประธานองค์ใหญ่ของวัด โดยเริ่มกันตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 27 ตุลาคมปีเดียวกันนั้น บรรยากาศตอนนั้นจู่ๆก็มีลมฝนกระหน่ำอย่างแรงแบบไม่มีเค้ามาก่อน น้ำที่พื้นด้านล่างสูงเกือบถึงหน้าแข้ง เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนของพระปาง ก็ใช้แฉลงงัดเข้าไป และเพื่อนๆพากันลงไปด้านล่างตรงกลางองค์พระปราง แต่เพื่อนที่ลงไปบอกไม่พบอะไร แต่เมื่อผมลงไปก็มีความรู้สึกว่าแผ่นหินที่เหยียบอยู่นั้น เหมือนเป็นแผ่นศิลาที่ปิดเอาไว้เฉยๆ จึงได้ช่วยกันยกออก ทุกคนก็ต้องตกตะลึง เพราะเมื่อมองลงไปด้านล่างพบว่ามีสิ่งของภาชนะพระพุทธรูป เครื่องอาภรณ์สีเหลืองอร่ามมากมาย รวมทั้งยังมีพระแสงดาบและมงกุฎ เมื่อทุกคนเห็นก็ถึงกับตกใจ เนื่องจากรู้ว่าต้องเป็นของกษัตริย์แน่นอน ผมจึงหยิบเพียงเครื่องทองเล็กๆน้อยๆ ส่วนเพื่อนๆแบ่งกันไปจนหมด โดยใช้ถุงแป้งใส่ แล้วก็ใช้เชือกโยงขึ้นไปใช้เวลานานเกือบ3วัน จึงนำสิ่งของออกมาจนหมด ส่วนพระแสงดาบนั้นไม่มีใครเอาไป ทิ้งไว้ที่ต้นไม้ และต่อมาก็ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา นายลี้เปิดเผยอีกว่า ส่วนที่ขนไปได้นั้นบางส่วนถูกนำกลับมาได้หลังจากที่เพื่อนๆรวม 8 คนถูกจับกุมในเวลาต่อมา ส่วนที่เหลือนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากเช่นเดียวกับตน เงินทองที่ได้มาจากการขายสมบัติเหล่านั้น ก็ต้องใช้กับการหลบหนีในที่สุดเพื่อนๆที่เคยร่วมทีมกับตนก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว เหลืออยู่อีกคนที่ชื่อวิที่ยังนอนรักษาตัวเจาะคอเพราะว่าพูดไม่ได้ ส่วนตนก็ไปขอขมาและพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะหลังจากขุดเอาของเก่ามาแล้วชีวิตก็ไม่ได้มีความสุข ต้องเข้าเรือนจำด้วยเรื่องต่างๆ7ครั้ง ครอบครัวก็ไม่มีความสุข เชื่อว่าเป็นผลมาจากการที่ก้าวล่วงนำของกษัตริย์ไป สำหรับตัวพระมาลาทองคำที่จัดแสดงอยู่ในอาเซียนอาร์ตมิวเซียมซานฟรานซิสโกนั้น ศรีศักดิ์วรรลพิโพดม นักโบราณคดีก็บอกว่า ถ้ามองในแง่ศิลปะร่วมสมัยกับของที่พบที่กรุวัดราชบูรณะ เป็นของรุ่นเดียวกัน ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นของปลอมหรือไม่ แต่ถ้าปลอมก็ทำได้แนบเนียน ซึ่งถ้าเป็นของจริงก็จะมีความสำคัญมาก ที่จริงแล้วของอันนี้อยู่ในกรุวัดราชบูรณะ ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยา สร้างถวายในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบิดา โดยพระมาลานี้จึงเป็นของสมเด็จพระนครินทราราชาธิราชนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่สำคัญองค์หนึ่ง แต่ประวัติศาสตร์จะให้ความสำคัญน้อย อาจารย์ศรีสอนนะครับก็อธิบายนะครับ เรื่องราวเพิ่มเติมอีกว่า ด้านนางสาวสุบงกตธงทองทิพย์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เปิดเผยว่า พระมาลาทองคำที่จัดแสดงอยู่ที่สหรัฐอเมริกาขณะนี้นั้น เป็นชุดเดียวกับที่ถูกลักลอบขุดไปจากกรุวัดราชบูรณะอย่างแน่นอน โดยดูจากลักษณะลวดลาย แม้ว่าจะมีความแตกต่างของลักษณะรูปแบบ เนื่องจากการใช้สอย ทั้งนี้การโจรกรรมหรือว่าลักลอบขุดนั้นเกิดขึ้นในช่วงปี 2499 ซึ่งเป็นช่วงที่กรมศิลปากรเตรียมการบูรณะวัดและก็โบราณสถานอื่นๆ ซึ่งพระปางประธานที่ถูกขุดนั้น มีความเชื่อตามหลักฐานว่าเป็นการสร้างของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองที่สร้างถวายเจ้าอ้ายเจ้ายี่ หลักฐานฉบับหลวงประเสริฐระบุว่าเป็นการสร้างถวายสมเด็จพระนครินทรา พระมหากษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในสุพรรณภูมิ ซึ่งทรงครองราชย์อยู่ในราวปีพุทธศักราช 1952 ถึง 1967 ซึ่งพระองค์ก็เป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 6 ของกรุงศรีอยุธยา และเป็นกษัตริย์ที่มีการค้าขายกับประเทศจีน จนประเทศจีนมีบันทึกพงศาวดารกล่าวถึงความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วย จึงเชื่อว่าเป็นของสมเด็จพระนครินทรา ซึ่งสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองทรงสร้างพระปางนี้ถวายหลังปีพุทธศักราช 1967 นะครับ โดยหลังการสวรรคตก็นำเครื่องราชูปโภคพระแสงดาบ เครื่องมหคภัณฑ์ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของพระราชวงศ์ชั้นสูงบรรจุเอาไว้ จนมีการมาขุดค้นขโมยไป และติดตามคืนมาได้เพียงแค่ 20% เท่านั้น ซึ่งตนก็เห็นว่ามงกุฎกษัตริย์และก็เครื่องราชูปโภคอีกหลายรายการ ที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เอกชนในต่างประเทศ ก็สมควรที่จะทวงกลับมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คิดว่ารัฐบาลคงดำเนินการทวงกลับมาได้ หากได้ทุกชิ้นกลับมาคืนยังพิพิธภัณฑ์ ก็จะทำให้เห็นภาพของราชวงศ์กษัตริย์ไทยสมัยกรุงศรีอยุธยามากขึ้น สมบัติที่เหลืออยู่ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา เมื่อพูดถึงวัดราชบูรณะแล้ว ก็ต้องพูดถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เพราะที่นี่ก็คือแหล่งที่เก็บโบราณวัตถุที่ค้นพบในวัดราชบูรณะเอาไว้ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัยถนนโรจนะ ตรงข้ามกับสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยา หากมาจากกรุงเทพมหานคร เข้าตัวเมืองอยุธยา จากนั้นก็ข้ามสะพานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วตรงไปประมาณ2ไฟแดง ไปอีกไม่ไกลนักก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์อยู่ทางขวามือ ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์สร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือว่าพระพันปีนะครับ เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรโบราณวัตถุที่พบจากกรุพระปรางวัดราชบูรณะ เมื่อวันที่ 22 นะครับพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2500 ก็ทรงมีพระราชปรารภกับรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และอธิบดีกรมศิลปากรในสมัยนั้นว่า โบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่พบในกรุพระปรางวัดราชบูรณะนี้ สมควรจะได้มีพิพิธภัณฑ์สถานเก็บไว้ และตั้งแสดงให้ประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ หาควรนำไปเก็บรักษาและก็ตั้งแสดงณที่อื่นไม่ กรมศิลปากรจึงได้สร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาขึ้น เพื่อเก็บรักษาจัดแสดงโบราณวัตถุที่พบจากกรุพระปรางราชบูรณะ และก็โบราณวัตถุพบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอาคารก่อสร้างด้วยเงินบริจาคของประชาชน โดยผู้บริจาคได้รับพระพิมพ์ที่พบจากกรุพระปรางวัดราชบูรณะ เป็นการสัมมนาคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระนามสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือว่าเจ้าสามพระยา ผู้ทรงสร้างพระปรางวัดราชบูรณะเป็นนามพิพิธภัณฑ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และก็สมเด็จพระพันปีหลวง ก็เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2504 นะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งแรกในประเทศไทย ที่มีรูปแบบการจัดแสดงแบบใหม่ก็คือนำโบราณวัตถุมาจัดแสดงจำนวนไม่มากเกินไป แล้วก็ใช้แสงสีมาทำให้การนำเสนอดูน่าสนใจ สิ่งสำคัญที่น่าชมภายในพิพิธภัณฑ์ได้แก่พระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาท เป็นพระพุทธรูปศิลาขาวในสมัยทวารวดี ในท่าประทับนั่งห้อยพระบาท ซึ่งเคยประดิษฐานในซุ้มพระสถูปโบราณวัดพระเมรุ จังหวัดนครปฐม กรมศิลปากรได้พยายามติดตามชิ้นส่วนต่างๆขององค์พระที่กระจัดกระจายไปอยู่ที่ต่างๆ มาประกอบขึ้นเป็นองค์พระได้อย่างสมบูรณ์ นับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีค่ามากองค์หนึ่ง ซึ่งในโลกพบเพียงแค่ 6 องค์เท่านั้น ก็คือในประเทศไทย 5 องค์ และในประเทศอินโดนีเซีย 1 องค์ ในประเทศไทยอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์ 2 องค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร 1 องค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ เจ้าสามพระยาอีก 1 องค์ และก็วัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1 องค์ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโบราณวัตถุที่ขุดพบอีกมากมาย โดยเฉพาะที่ขุดได้จากกรุวัดราชบูรณะ รวบรวมไว้ในห้องมหังคภัณฑ์ มีเครื่องราชูปโภคทองคำ ทองกรพาหุรัตทับสวง เครื่องประดับเศียรสำหรับชายหญิง พระแสงดาบฝักทองคำประดับพลอยสีต่างๆ เป็นต้น แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในอดีตไว้อย่างน่าชมน่าศึกษาอย่างมากนะครับ